ต่อกันที่ฟุตซอลไทยนะครับเฉือนชนะซาอุดิอาระเบีย 3-2 ป้องกันแชมป์คอนติเนนตัลได้สำเร็จครับ การแข่งขันฟุตซอลคอนติเนนตัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2025 นะครับที่ยิมเนเซียมสนามกีฬากลาง จังหวัดนนทบุรีครับในรอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทยเจอกับซาอุดิอาระเบีย เกมนี้มิเกลโรดิโก้ครับเลือกยึดชุดแรกเป็นชุดเดิมเลยนะครับ ซึ่งก็เปลี่ยนทางด้านของผู้รักษาประตูครับทางด้านของอารุธเสนบัตร โดยได้โอกาสลงเฝ้าเสาก่อน นาทีที่ 9 มูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับจ่ายให้กับอิทธิชาประภาพันธ์ยิงเข้าไปครับไทยนำก่อน 1-0 จากนั้นนาทีที่ 16 ซาอุดิอาระเบียพลาดเองนะครับ จ่ายไปติดแล้วก็เป็นมูฮัมหมัดอุสมานมูซา ฉกมาเด้งเข้าทางสราวุธพลาพลึกครับ ตัดได้แล้วก็ยิงเข้าไปไทยนำห่างเป็น 2-0 นะครับ นาทีที่ 17 ซาอุดิอาระเบียครับไล่มาเป็น 1-2 จากฟาฮานอาลัสมาลี และก็เข้าสู่ครึ่งหลังนาทีที่ 31 ซาอุดิมาตีเสมอได้เป็น 2-2 ครับจาก อันดุลาอันมาฮาบีนะครับ เกมทำท่าว่าจะเสมอกันแต่ว่านาทีที่ 34 ครับ อิทธิชาประภาพันธ์ยัดบอลมาให้กับวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์ครับได้พลิกตัวยิงด้วยขวานะครับติดบล็อกก่อนจะยกเข้าไปครับ สุดท้ายไทยชนะ 3-2 นะครับ จบเกมด้วยการคว้าแชมป์ของไทยครับในศึกคอนติเนนทัล 2025 ได้สำเร็จ หลังจากนี้ทีมฟุตซอลชายไทยนะครับก็จะมีการประชุมหารือเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการแข่งขันรายการต่อไปในฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2026 ในรอบคัดเลือก ไทยนี่อยู่ในกลุ่ม B นะครับร่วมกับเกาหลีใต้บาเลนและก็บรูไนโดยจะแข่งขันระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 กันยายนที่ยิมเนเซียมสนามกีฬากลาง
ในวันนี้ด้วยภาพบรรยากาศการเฉลิมฉลองของทีมชาติไทยใน
จังหวัดนนทบุรีนี่แหละครับ
วันนี้เลยนะครับ วันนี้เวลาในการถ่ายทอด